สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ วันนี้นะคะ ได้เมนูบ้านๆค่ะ พี่น้องเป็นผักหนามนะคะ ภาษาเขมรบ้านเหมยเขาเรียกมลกกันเตรียง แล้วก็มลกอนอร์ผักอีนูน ผักสาบกินกับไข่ต้ม น้ำพริก เป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าส้มผัก นี่พี่น้อง นี่คือผักสาบนะคะ น่ากินมาก อันนี้เป็นผลที่ยังไม่สุก มาพี่น้องวันนี้กินแบบง่ายๆบ้านๆเลย ผักสาบ เดี๋ยวละลายน้ำพริกก่อนแบบนี้เลยแหละ กินกับพ่อกับแม่นะจ๊ะ แต่ว่าขอกินก่อน แม่เป็นคนถ่ายคลิปให้วันนี้ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะทุกคนน้ำพริก เป็นทับเผ็ดใช่แล้วแม่
ไม่เป็นไร
เหมือนเผ็ด สเลงรสนะ วันนี้ก็ถ่ายคลิปมาอยู่หน้าบ้าน มาพี่น้อง
หน้าบ้านติดถนนใหญ่ ติดถนนใหญ่
พอดี
อืมใช่ใช่
แม่ทำให้พอดีเลยไม่ต้องต้มนาน
ก็นั่นแหละ
พันมือจะลืมพัน เขาบอกชื่อพันนะหนังลืม
อืม
พันนี้จะไม่มีความขมนะคะ ถามเจ้าของสวนผักสาบแล้ว คนที่ขมกี่เฮาทาเวียธรรมชาติมัวไปเปรื่อย
ใช่ใช่ถ้าของป่ามันขมมาก
ของป่ามันขมเพราะว่าน้ำเขาจะน้อย แต่ว่าถ้าของที่ปลูกเองอะน้ำเขาจะเพียงพอ
ใช่
ทำให้รสชาติเปลี่ยนไม่มีเม็ด ไม่สามารถเอาเม็ดตรงนี้ไปปลูกได้แพง กินเหลืออยู่แค่นี้
อืม
โอ้ลืม
เอาน้ำพริกปลาร้าใส่ผักดองเลย
ขายของ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้าของเหมยนะคะ
ของแม่
ของแม่เลย แม่ตำมีเพื่อนคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่ทำเหมือนนั้น พิมพ์ริพายน้ำพริกแม่อีพิมพ์เงี้ยน้ำพริกแม่อีเหมย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะทุกคน
น้ำพริกแม่เหมยลี่
มาใช้มือ
ใส่กับผักดองเลยสดน้ำมันตรึเลย
สุดท้ายมันตึกเขมรนะ
สดน้ำมันผักนาบอกแม่นะอืมใส่น้ำพริกเลยอืม
มาลวกดองกีก็จะงานพอ
อืม
แซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเขมรบ้านหนูก็มาเด้อโหบายจะงานของเขมรนะบอกเตียประหอก โอ้แซ่บ รอบนั้นเราเอานี่แหละ ทุกคนผักหนามมาทำเป็นข้าวต้ม
ไม่
เราทำข้าวต้มมัด
เป็นหมก
เป็นหมก ใส่หมู แล้วขแม่เราทำข้าวต้มเนาะ
ซ้อม
สามนะ จังไง
อืม
แม่หิวไหมเนี่ย
บอ
น้ำลายไหลตามไหม
ไม่เคยหิวหรอกอย่างนี้
ยังไม่หิวป่ะ
ยัง
โอ้ขอโทษขออภัยแมงวันด้วยพี่น้องมาตามกลิ่นละ จังไง
ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់
จังไงจะนับ
ឆ្ងាញ់ដល់ហើយ
บองตีฮาร์จังไงยัง
สดน้ำผัก ส้มผัก
โอ้ กินได้กับทุกน้ำพริกนะคะบองเตียบทอกก็เราเนี่ยเนี่ย
อืมปลาทูก็กระด
บางคนไม่เคยกิน เนื้อเขาจะมีความ มันเนียนมันนุ่มมันละมุนไปเลยอะทุกคน แล้วก็หวาน รสชาติแบบหรอ เราเนี่ยจะหนับเนาะ บายปรึกพองกันเนี่ยจังงั้น นี่คือข้าวเช้าเหมยนะคะทุกคน ฟินเลย
ข้าวเช้าเป็นเที่ยงเที่ยงเป็นเช้า หิวได้
เวทเราเนี่ยหนึ่งบอกทีเนี่ย ผักน้ำนะ
อืมกับผักกับน้ำพริกไหนก็ถูกนะ
ว่ะ
ปลาทูก็เตรา
อืม ข้าวหมดหม้อ ไม่สนใจใครเลยตอนนี้ อร่อยน้ำพริก
ไม่ชอบแต่ไหนแต่ไรด้วยใครว่าแม่อร่อยก็อร่อยหมดผักนะ
อืม
ให้เป็นผัก
ชอบกิน ยังกับแรกพังแล้วเนาะ สีบองตีทำปีจะเม่งนะ
อืมแม่พากินอย่างนี้
จะนับจังกี ยิ่งจรกเลยแอม สเดแม่ได้แม่แรงโตโชว์นะ
ใบบก
จิกรันจังงันจะนับ เรา กินคนเดียวเลยวันนี้ ให้แม่น้ำลายไหลตาม
รุยรุย
ฮะ
รุยเฮินรุย
น่ะ
ตกผ่าน
เสียงรถดังนิดนึงเลยทุกคน
ติดถนนใหญ่เลยร้านเลย มือกันเลยคุย
เก็บไว้ให้แม่ชิมนิดนึง ละมุนเวอร์ ให้เพื่อนกินครั้งแรกเพื่อนยังบอกว่าอร่อย ติดใจมาก เดี๋ยวเพื่อนแบบไม่กินผักด้วยนะ นี่แหละเมนูที่แบบ อยากกินทุกวัน บายหมัด
ข้าวหมดข้าวตุ้นจานนั้นมัน
จะบอกว่ายังไม่ถึงครึ่งท้องเลยซ้ำ โอ้อันนี้ทมละ
มันอวบ สมบูรณ์
โว้ยแต่
กระจายเจียดนะ มันซื้อมาจากไหนตลาดบอกปลาสนบอก
ป่าสน ยังไง
อยากกินน้ำเปล่า
หืม
กินน้ำ
เอาไปวะ
ไม่ เอาชี
มาสวัสดีครับพี่พี่ FC กันมา
ไปสวัสดีครับไป
เอาสวัสดีครับก่อน
เอาไว้
สวัสดีครับหลานชายโตเป็นบ่าวแล้วนะ กินไป
น้
มากินน้ำพริก
ดื้อทุกวันนี้ดื้อมาก อร่อยไหม
ำอร่อย
อร่อยทำไมอยู่หน้ากล้องแล้วเป็นอีกคนเลยอะ วันนี้โดนเหมยดุไหม หืม เหมยดุว่าอะไร
ฮะ
โดนเหมยดุเรื่องอะไร
อย่า
ดื้อปะ ไปเล่นปะ
ฮะ
ไปเล่นปะ
ไม่อยากอบ
อร่อยมาก ผักดองนี่แบบเข้ากับน้ำพริกปลาร้า
มันถูกกันผักอะไรก็ได้น้ำหลกปะเขาบอกที่ปลาร้าน่ะถูกกับผักทุกชนิดเลย
หลายคนงงว่าทำไมไม่กินไข่ต้ม <laughs> คือมันมัวแต่ อร่อยกับน้ำพริก ผัก ไปทำข้าวก่อน บ๊ายบายทุกคน
เอาข้าวอีกก่อน
เอาแม่กดปิดกล้องเลย ลง